สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็จะไปดูเครื่องนะครับ เครื่องเขาบอกว่าจะตัดรถเกี่ยวนะครับ แต่จะแยกเครื่องให้ผมนะครับผม เป็นเครื่อง HO7D นะครับ195นะครับเขาว่ามีเทอร์โบแต่ ดูรูปแล้วน่าจะเป็นเทอร์โบแต่งนะครับเทอร์โบแต่งมา เนี่ยครับตามหลัง ในหน้าไปครับมักจกซิ่งครับนะฮะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะ จกซิ่งนะครับเดี๋ยวตาม ไปดูเลยครับผมว่า มักจกซิ่งจะพาไป ซื้อที่ไหนนะฮะ นี่ฮะ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเป็นเครื่องมันจะดีไหมครับผมถ้าดีเราก็เก็บเลยนะครับถ้าไม่ดีก็ปล่อยผ่านครับ ไปเลยครับ น่าจะถึงแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นรถเกี่ยวไหม โอ้มีรถเกี่ยวสองคันนะครับ ไปดูกันครับ ในเครื่องตัวนี้ป่ะ ตัวไหน โอ้ คันข้างใน ในเครื่องอะไร โอ้195อันนี้195ครับ นี่ป่ะ
เครื่องกับแฮงคอเลาะสวยกิ๊ก แต่ว่าสามฟังอยู่นี่เนาะ
ที่ไปยังหน่อยเนาะ
ไอ้มอไซค์
โดนบ่คิดว่าจะบ่ไปโดน
นะฮะ 7D นะครับ สตาร์ทมึงดู ฮะ
หาไอ้ไปก่อนนะ แป๊บเดียว
มุดจอมพริ้ว
เอารถมาเฮ็ด
ฮะ
หาไอ้มาเฮ็ดปุ๊บ
โอ้ย คือว่าสตาร์ทคือเห็นมอแบตอยู่
ไอ้ไม่สิถอดหมอนะ
เอาหมอแบบบ่
เออมันจะไปเอาหมออยู่รถคันในปุ๊
เป็นตัวแต่ง เทอร์โบแต่ง
ไปเอาหมอนะเดี๋ยวบัง ไปเอาหมออยู่คันใน
ปั๊มเจ้าบ้านนี่ปั๊ม
35,000
ฮะ
35,000
ปั๊มยัง
ความได้กิน
ได้กิน ปั๊มคู่ป่ะ
ความแฟด
ปั๊มแฟด
ไอ้มาเอาหมอมาเอาไปเอาหมออยู่
น้องๆเดี๋ยวหมอแบบซื้อ
นี่เดี๋ยวหม้อหนึ่ง
เออหมอนี่มันมีไฟสองหมอนี่
โอ้รถเกี่ยวคือคันใหญ่ตัว
มันบ่น้อย
ฮะ
มันบ่น้อย
นั่นอยู่
เจ้ามามีแต่เจ้าเหรอว่าหน่อยผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าใหญ่โพดว่า
ใครวะ
อ๋อเราว่าไงผมกันไงโพด
เอ้ย
ผมเลยว่ามัน
เอ้าก็ซ้ำกันหรอกว่ามันสูงสูงซื่อเนาะ
ปาดทุกหันแล้ว
โอ้ตาไฟฮะ
ใหญ่ตัวมันจังได้เกี่ยวได้หลายเนาะ
เรียนไปเรียนเลยรถมัน นี่เอาไปเบิดคัน
เจ้าบาท
280,000
โอ้โห 280,000
เอาวะ
280,000คันใหญ่นะครับคันใหญ่ ตัวเดินยัง
ตัวละ200ก็มาสู
ตัวเดิน200โคมาสุ
นี่ละตัวชุดตัวเดิมก็200,000
ฮะเดี๋ยว มาแบตเตอรี่มาใส่แล้ว ลองดูครับ
ซื้อมาขั้น
อ่ะลองสตาร์ทดูครับ มันสิแล่นทะลุกำแพงปะ โอ้คันไงเลยวะ
ลงไฮหน้ากันหน่อยๆนึงนี่ไอ้ ลงไฮหน้ากันหน่อยๆนึงดิ
มันดีนะช่วงล่างมันสูงซื่อๆได้เนี่ย
โอ้หมอไว้เอาเครื่องกันไหม เอาไฟไหม
นั่น
เอาแล้วมันสิติดแล้ววะหัน
มันสตาร์ทโดนแล้วไปเย็นเนาะ
ลองดูครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูครับ
ไอ้ก่อนมาเล่น
ลองดูลองดู มันแม่นบ่นะเจ้า
โอ้ยบอกให้ไปกับไปรถต่อโอ้ย
ระเบิดเด้อนะ
ระเบิดรถ
ไฟ24เจ้าคือบ่พิษใส่24ใส่คือใส่12นั่นเห็นบ่
ลืมไป
เอ้ย
ที่มันแห้งสิว่านั่นตัวเนาะ12มันแห้ง
เอาเจ้าพ่วง2หน่วยไหม
ลืมครับ
อยู่ได้บ่
ไปเลยเราถอดนี่ไว้ไปเองหรอกเข้าเกี่ยวกับว่าติดเรา
เห็นอยู่บ่
แล้วเราถอดหัวตัวนี้ปั๊บหมดไป
แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะเอาดูครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้เป็นไอ้นั่น มันยังมีหลักฐานให้ตำรวจเบิ่ง
ของข่อยกับไม้ไปสองอันนั่นเหรอ
หัวกับสองอันนี่เราแก
มันก็สามเลยเหรอ มันลงมันแห้งดีเลย
เละวะ
คนละเรื่องคนละเรื่องเลยพี่ของแท้เขาอยู่พี่ของแท้เขา
เละ ว่า เอาแล้วปั๊มได้กิน22ป่ะ
เนี่ย23มอเตอร์23 ครับมอเตอร์ไดกิน 23ปั๊มไดกินเบอร์22ปั๊มแฝด
มอเตอร์ 23ป่ะ
ตัวเดิน200
โอเค อ่ะ ก็จบไปอีกตัวหนึ่งนะครับใครหาเครื่อง HO7D นะครับ ปั๊มกัมมนานะครับตัวนี้ก็มาดูได้ครับที่ร้านเดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวมาเอาครับ เป็น Hino HO7D นะครับเครื่อง สวยๆเลยครับตัวนี้นะ ไปครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ FC ที่มา อุดหนุนที่ร้านนะครับผม ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ